ได้มาสามองค์นะครับได้มาสามองค์ เนี่ย ยาท่านสวนนะเนี่ยต่อโค้ดตรงนี้ นี่เป็นเนื้อเงินนะเนื้อเงินเนี่ย สาวัสโลน เงินโอ้ เนี่ย ไม่รู้ที่นะอันนี้สองห้าห้าเจ็ดนะเป็นเนื้อเงินเหมือนกัน ในหลวงปู่เนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้ที่นะเป็นเนื้อเงินนะใช้วัดใช้วัดเนื้อเงิน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยใช้วัดเนื้อเงิน มันแน่นอนเนี่ยต่ออย่างนี้นะ เนี่ย ผมว่าปีพอประมาณเนี่ยปีลึกอยู่ เนี่ยใช้วัดสามองค์นะวันนี้ คือพอได้พอได้เช่านะพอได้เช่าพอได้แลกเปลี่ยนหน้าพระพอได้อะไรนะผมก็ ไม่ใช่ว่าจะเช่าแบบสะบั้นหันแหลกนะผมก็ดูอยู่พอดูแล้วน่าจะมีมุมนะน่าจะมีมุม พอได้ ค่าข้าวนะครับพอได้ค่าข้าวนิดหน่อยก็ อันนั้นไปนะครับถือว่ามันยังว่าธรรมดานะเบียดเบียดทุกวันนี้ พาราเบียดเบียดทั้งนั้นทุกองค์นะก็รู้ๆกันอยู่นะครับก็รู้แต่ว่าเราชอบเรามาทางนี้แล้วคือเราใจรักหนึ่งละสำคัญนะถ้าเราใจรักเราทำอะไรเรามีความสุขเรามีรอยยิ้มถึงมันความสุขจะไม่ไม่มากมายอะไรมากมายแต่ว่ามันจะมีเล็กๆซ่อนอยู่ในนั้นอ่ะ ครับไม่ได้แบบ ยิ้มกว้างๆนะไม่ไม่เราได้พูดคุยได้พบปะพูดคุยมิตรสหายสายพระเครื่องเหมือนเหมือนดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆครับมีความสุขของมันอยู่ตรงเนี้ยนะครับ